สวัสดีครับ ผมวัดฟอร์ดนะจาก channel วัดฟอร์ด Raptor นะ วันนี้ อ่าลูกค้าเอารถมาให้แก้นะครับ แก้วงเลี้ยวนะนี่มันติดนะ เบียดเลย มันจะติดเวลา ยางเบียดนะมันจะติดเวลาแบบ เราเลี้ยวหรือถอยหลังสุดๆนะเนี่ย คือยางมันใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเราจะเอารถคันนี้นะไปปาดใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่า เอ่อจะเลี้ยวได้ไหมนะครับ โอเคส่งงานด่วนนะครับ เป็น Raptor นะครับ สีเทานะครับ ลูกค้าออกรถมาจากศูนย์นะครับ เซลล์ไป ทำล้อยางให้นะครับ แล้วก็ล้อติดนะฮะอันนี้เรามาแก้แล้ว นี่นะฮะ แก้ได้ประมาณนี้นะ เพราะว่า เขาทำไว้แบบ ค่อนข้าง ไม่ละเอียดเท่าไหร่นะฮะนี่ก็ห่างประมาณนิ้วนะครับ เวลาน้ำหนักเรานั่งลงเนี่ยมัน มันก็จะพ้นนะฮะนี่เลี้ยวยูทงยูเทิร์นในสบายเลี้ยวสุดได้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตอนแรก องศาของตัวโช้คอัพเนี่ยมันมัน ทำมาเพี้ยนด้วยนะครับ มันเอียงนะฮะ แล้วก็ปัญหาเดิมก็คือ ก็คือเอ่อตอนแรกนะครับ ล้อมันมันติดนะครับ ติดข้างหน้าด้วย นี่นะติดตรงกันชนฮัมเมอร์ตรงนี้ ตรงนี้มันติดนะครับ แล้วเขาก็ ตั้งล้อเนี่ยเดินเดินหน้านะครับ ตั้ง caster เดินหน้านะครับทำให้โช้คอัพมัน feeling มันจะออกแข็งๆหน่อยนะครับ อันนี้เราตั้ง caster กลับมาแล้วนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนวิธีการยกใหม่นะครับ นี่แล้วก็ไม่ติดแล้ว แต่ว่าหมุดมันหายไปเยอะนะครับ ปกติถ้าเราทำเนี่ยหมุดมันจะอยู่ ครบนะฮะ นี่นะเพราะว่าอันนี้มันโดนตัดไปเยอะนะครับ เก็บงานได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะเลี้ยวสบายมากนะครับ เพราะตอนแรกนี่ที่ผมขับนี่ ยูเทิร์นนี่แบบว่าติดมากนะครับ โอเคแล้วก็ลูกค้าก็ มาจัดท่อนะครับท่อสูตรเรานะครับ หล่อๆนะฮะ เปลี่ยนยกเส้นนะครับอันนี้ท่อเดิมมัน นี่นะ ยกเส้นเลยนะครับ นี่ฮะทรงหล่อนะครับ ท่อสูตรท่อพักเป็นขดอยู่ตรงกลางนะครับ เหมือนที่ผมเคยรีวิวไปหลายคลิปนะฮะ ปลายคาร์บอนนะครับ ปลายคู่นะฮะ นี่นะครับแล้วก็จะมีท่อแยกข้างในนะ คันนี้ยกหลังมาด้วยนะครับ โอเค นี่ท่อสูตรอยู่ตรงนี้ นะครับ สีสเตนเลสนะฮะนี่ ท่ออ่อนยังอยู่นะครับ โอเคครับส่งงานนะครับ แก้ปัญหาเลี้ยวติด นะครับจัดทรงสวยๆนะครับนี่ ชุดแต่งคันนี้ก็เป็น Hamer นะฮะ โอเค ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โอเคครับ ไปส่งรถให้ลูกค้าก่อนนะครับ สวัสดีครับ